คลิปนี้อีกรอบนะครับ ตอน แปดโมงกว่าๆวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เรื่องเอกสารนะ ก็หลายคนก็เป็นกังวลเรื่องนี้นะฮะ ผมเองก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับหัวอกเดียวกันนะครับผม กรณีเอกสารตัวจริงให้กับทางบริษัทไปหมดแล้วจะเอาเอกสารไหนมาอีก สอบถามผู้รู้ คำตอบคือ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับ เรารอขั้นตอนการประกาศแจ้งจากทางคปภ.อย่างเดียว ว่าจะเป็นยังไง เราก็ยังมาลุ้นกันอยู่นะครับ ว่าจะมีเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมออกมา ในกรณีที่เขาจะหาเงินเกิดเป็นปาฏิหาริย์หาเงินมามาเติมทุนแล้วมาจ่ายได้ไหม หรือมีคำสั่งถอนใบอนุญาตจากเบื้องบน <laughs> ถ้าสั่งถอนใบอนุญาตเรื่องเอกสาร ตอนเนี้ยคือเรารวบรวมทุกอย่างที่เรามี ต้องบอกว่าได้แค่นี้ ที่เรามีก็คือหลักฐานไม่ว่าจะเป็นสำเนาหรือว่าต้นฉบับหรืออะไรใครมีใครมีต้นฉบับตัว อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ถือว่าดีครับผม แต่ไม่มีก็ต้องมีหลักฐานหน้ากรมธรรม์หรือว่าหลักฐานอื่นๆที่เราได้ยื่นตามขั้นตอนเขาทั้งหมด มันเป็นหลักฐานที่ระบุได้จริงๆว่าเราเป็นเจ้าหนี้ โดยเฉพาะเอกสารหลักฐานแห่งหนี้ ถ้าถามว่าตัวเอกสารเอาที่ไหนยังไง มันมันไม่มีใครตอบได้ครับ ไม่มีใครตอบได้ แต่ตอนเนี้ยให้เราย้อนกลับไปตอนที่ตั้งแต่ตอนที่เราทวงหนี้แล้วกัน ไปติดตามหนี้แล้วกัน เคลมแล้วกัน เอกสารเคลมต่างๆ คือสำหรับผมอะผมสำรองไว้ทุกอย่าง ก่อนที่โดยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเทคนิคของผมที่ผมจะทำอะไรนะ ผมจะ backup เอกสารทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบสำเนาหรืออะไรก็ตาม เพราะว่ามันเป็นสามารถที่เป็นหลักฐานและบ่งชี้ได้อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคลม เอกสารเคลม กรมธรรม์นะครับ ประวัติหลักฐานการเจ็บป่วย ไม่ว่าโรคอะไร ถึงเราไม่มีต้นฉบับ แต่เราสำรองไว้ทุกอย่าง คงไม่มีใครมานั่งเมคเอกสารได้แบบ ขนาดนั้นนะฮะ ก็คือมันมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ฉุกคิดเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของการที่จะสำรองเอกสารพวกนี้ไว้กะว่าเออเรากะว่าเออส่งเข้าไปแล้วแล้วมันจะมันจะได้มันจะอะไรมันจะจบง่ายอะไรเงี้ย ก็เข้าใจครับว่าเราก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือ เอกสารหลักฐานทั้งหมดที่เรามีนะครับ เก็บไว้ก่อน โดยเฉพาะหลักฐานแห่งหนี้ ผมเชื่อแหละเกินเก้าสิบ เกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่มีใครต้นไม่มีต้นฉบับไว้หรอกเพราะว่าต้องส่งต้นฉบับเคลมอยู่แล้ว ใครมีสำรองไว้อันนั้นถือว่าโชคดีเขาออกให้ใหม่ อันนั้นก็ถือว่าโชคดี มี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 หลายอันนะ แต่จริงๆหลักๆแล้วต้นฉบับมันควรมีมีมีแค่อันเดียวไง นะครับแล้วก็ ตัวเอกสารอื่นๆนะ นากรมธรรม์ หลักฐานแห่งหนี้ หลักฐานการยื่นที่ กรมบังคับคดีอะไรต่างๆเนี่ยเอามาเอาเอาเอามาเก็บรวบรวมไว้ก่อน แล้วเราประกาศครับผมว่าเขาจะต้องการอะไรจากเรา บ้างให้เราทำอะไรยังไงบ้าง คือมันตอบไม่ได้ เพราะเรายังไม่รู้ว่าไอ้หน่วยงานที่เขารับผิดชอบเนี่ย เขาจะเอายังไงยังไม่รู้เลย เรารออยู่นะฮะตอนนี้เราก็เราก็ต้องติดตามไปพร้อมกัน นะครับ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาแจ้งเออซึ่งตอนเนี้ยถ้าเกิดถอนใบอนุญาตอ่ะคือผมผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเอกสารเท่าไหร่ เพราะว่า มันมีหลักฐานหลายๆอย่างที่เราติดตามทำหลายขั้นตอนมาแล้วแล้วก็ ทางกบวถ้าสมมุติว่าต้องไปกบวนะเขามีระบบ ไลน์ โอ เอ ที่ทำให้เราเนี่ย ยื่นออนไลน์ได้แล้วเขาเช็ค อาร์ ที พี ซี อาร์ ได้ผ่าน เขาลิงก์ข้อมูล Data ไปที่ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งข้อมูลนั้นอะในฐานข้อมูลนั้นถ้าเราไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยเราจะมีชื่อจากเลขบัตรประชาชนที่อยู่ในกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อยู่แล้ว เว้นแต่ถ้าไม่ตกหล่นจริงๆนะถ้าไม่ตกหล่นจริงเราก็ต้องมีหลักฐานไปยืนยันได้ มันก็ต้องพิสูจน์กันอีกที เพราะฉะนั้นเนี่ยเอกสารที่มีทั้งหมดรวบรวมไว้ครับ แต่ตอบไม่ได้ครับว่าจะจะใช้อะไรบ้างเรายังไม่รู้มันอยู่ที่ว่าเขาจะขออะไรบ้าง ถึงวันนั้นอะ แต่ถ้าเรามีพร้อมทุกอย่างมันก็ดีเตรียมไว้ครับผมเตรียมไว้มันเป็นสิทธิ์รักษาสิทธิ์ของตัวเองนะฮะ นะครับ ตอนนี้เราต้องรอนะฮะยังไม่มีใครบอกได้เพราะว่า คือมันเป็นมันเป็นมันแล้วแต่ที่ด้วยนะบางที่เขาก็ขอ อาร์ ที พี ซี อาร์ ใหม่ได้บางที่ก็ขอไม่ได้ไง แล้วก็ไอตัวเอกสารอื่นๆมันก็ยืนยันได้หลักฐานแห่งนี้เราได้ทุกคนนะตอนที่เรายื่นที่กรมบังคับคดีอะ ยื่นขอรับชำระหนี้ตอนเขา อ่ามีขั้นตอนที่จะให้เขาฟื้นฟูอะแต่พอถูกยกเลิกไปอยู่ยกเลิกไปไอเอกสารเนี้ยมันก็ ไม่ได้ถูกใช้แต่มันเป็น เอกสารหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าเราเป็นหนี้มีชื่อเรามีเลขบัตรประชาชนมียอดหนี้มีอ่า มีโค้ดรหัสของมัน ว่าเป็นเจ้าหนี้จริงๆตัวเนี้ยผมว่าสำคัญ สำคัญ ผมว่าสำคัญกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกเพราะว่าก่อนที่เขาจะออกใบเนี้ยเขาต้องตรวจสอบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เราก่อน ที่เราเคลมกับเขาไง เขาเราเคลมที่ที่บริษัทเขาอะนึกออกไหมแล้วเขาก็ต้องยืนยันแล้วก็ออกหลักฐานแห่งหนี้มาให้เราเพื่อที่รับรองว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าหนี้แล้วก็ไปส่ง ยื่นที่กรมบังคับคดีได้ อันนี้สำคัญนะ ผมว่าอันนี้สำคัญ อันนี้ใช้ได้ แล้วมันเป็นหลักฐานที่ยื่นหน่วยงานของกรมบังคับคดีหน่วยงานราชการอย่างเงี้ยเขาเอาไปยอมเขายอมรับแล้วก็เป็นกระบวนการทางที่ศาลยอมรับได้ด้วย เราก็สามารถที่จะเอาไปเป็นหลักฐานยืนยันได้ต่อได้ที่กบวนะครับ แต่ถ้ามี อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยก็ดี อันนี้ก็อยู่ที่เราครับ ใครจะมีมากน้อยแต่ผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครมี อาร์ ที พี ซี อาร์ ต้นฉบับอีกอันหรอก ผมก็ไม่มีนะครับ แต่ผมมีรายละเอียดทุกอย่างที่เก็บไว้สำรองไว้สแกนไว้เท่านั้นเอง เป็นไฟล์ไว้ ถึงเวลาผมก็ยื่นเป็นไฟล์เท่านั้นเอง ของครอบครัวนะ แต่ของทุกคนผมไม่รู้นะ ลองดูครับ ลองดูครับ เก็บรายละเอียดของตัวเองไว้ เก็บเอกสารต่างๆที่เรามีหลักฐานต่างๆที่เรามี เราเคยติดต่ออะไร เราทำอะไรไว้นะครับ เก็บไว้ให้หมดนะครับผม แต่ตอบไม่ได้นะครับว่าจะใช้อะไรยังไงเมื่อไหร่ตอนไหนนะครับ รอติดตามข่าวสารโดยมีอะไรมาอัปเดตครับ สวัสดีครับ